หนึ่งสองโดดไม่โดดครับโลทึบๆแบบนี้เอาอยู่ไหมเฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยโดดมาแล้วยังไงโอ้โห มีเอาปากเจาะก่อนด้วยฉลาดมากเอาไม่อยู่เปลี่ยนละคุณผู้ช่วย ฮะมาดูกันว่าจะกล้าหรือเปล่าครับหนึ่งสองโดดไหมหุ้ยโห เดี๋ยวเดี๋ยว หุ้ยลอยข้ามมาเลยอะ ถ่ายมาพร้อมไหม พร้อมนะโอ้ยคุณครูบอกว่าเดี๋ยวขอใช้พื้นที่นิดนึงนี่ครับผมไฟแรงขนาดนี้จะกล้าไม่กล้ามาดูกันเอาละครับหนึ่งสองโดดไม่โดดหุ้ยไฟแรงมากเอาโดดไม่โดดเฮ้ย โอ้โห นี่ถือกล้องกันแบบมือแบบคราวนี้มาดูกันว่าจะโดดหรือเปล่าเอาละครับโดดไม่โดดเฮ้ยยัง โอ้ยมีเช็ครั้วไปเลยครับวิ่งเลยครับรอบนี้รอบที่สองโดดไหมครับอันนี้โดดไม่โดดเอาเช็ครั้วแล้วโดดข้ามไปเลยขอขึ้นไปน้องแทงหน่อยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงบ้าง โอ้โห มีใครได้เริ่มเลย หนึ่ง สอง เฮ้ยเส้นยึดเหลือเกินสามครั้งที่สามอ้าวโอ้โหไม่ค่อยไหวเลยเอาแล้วอีกสองครั้งอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย โอเคพอแล้วเดี๋ยวหมดแรงเริ่มเลยดีกว่าครับ มาดูกันครับว่าน้องวีเนี่ยจะเดินขึ้นบนที่สูงยังไงอุ้ยไปแล้วไต่ขึ้นไปแล้วครับไต่ขึ้นไปเป็นลิงเลยโอ้โหไวมาก พอถึงข้างบนนะครับครูฝึกเราจะติด safety ให้น้องนะครับ safety ของเราก็จะติดหย่อนๆไว้เราจะติดไม่ตึงมากหากติดให้ตึงเกินไปอาจจะทำให้น้องรำคาญแล้วก็ตกลงมาได้ ตอนนี้ออกเดินทางมาแล้วสังเกตดูเชือกไม่ balance ด้วยนะครับเชือกหย่อนซ้ายหย่อนขวานะครับผมเฮ้ย มีสั่งให้หยุดกลางอากาศหาวไปหนึ่งที กลับไปนอนก่อนไหมคุณครู เฮ้ยวิใจเย็นลูก มาไปต่อเลยไปต่อเลย อยู่บนที่สูงขนาดนี้ยังหาวได้อยู่นะโอ้โห มาครับถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับมาดูกันว่าขากลับยังจะสมาธิดีอยู่หรือเปล่านะครับมาค่อยๆเดินกลับไปนะครับผมนี่ สายตายังคงจดจ้องไปที่เชือก สมาธิยังดีอยู่ไปอุ้ยใจเย็นมีสั่นเล็กน้อยมีสั่นเล็กน้อยครับจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วถึงจุดเริ่มต้นอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เอาละครับมาดูวิธีลงกันว่าจะลงจากที่สูงยังไงนะครับ คุณครูอุ้มลงมาเลยไหมครับ ไม่อุ้มลงมาด้วยโดดลงมานี่แข้งขาจะเคล็ดได้เลยนะครับลงยังไงดี ลงมาแล้วอุ้ยถอยหลังลงถอยหลังลงครับนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหลงมาได้แล้วนะครับขาหน้าเกาะไว้ดีๆนะเกาะไว้ดีๆเลยเอาละครับค่อยๆลงมานะครับอีกแค่สองขั้นสุดท้ายครับจะลงถึงพื้นแล้วนะครับนี่ลงมาแล้วอีกนิดเดียวครับ ขั้นสุดท้ายแล้วถึงพื้นอย่างปลอดภัยขอเสียงตบมือน้องวิหน่อยครับ ไม่ธรรมดาจริงครับสำหรับน้องวิ
การ สาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ 3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ 1. ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ 3. เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอคคาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการกลับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอกจัดขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัวเหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน 3 เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนค่ะแต่ครูเบียร์ของเราเป็นมืออาชีพเป็นคนแรกๆของประเทศไทยค่ะที่ตัดขนได้ ประสบการณ์มากกว่า 5 ปีตัดขนแกะมาแล้วนับจำนวนไม่ถ้วนนะคะการตัดแบบนี้ก็ เขาเรียกว่าตัดในสไตล์โบเวนเราเรียนมาจากนิวซีแลนด์นะคะหรือว่าผู้ชำนาญการจากนิวซีแลนด์มาถ่ายทอดให้เรานั่นเองค่ะขนแกะตัดแล้วไปทำอะไรคะนี่เลยค่ะทุกคนขนแกะที่เขาตัดออกไปที่ต่างประเทศนิยม นำไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มใช่ป่ะและนำไปทำเป็นไม้ปัดขนแกะค่ะนี่ บอกเลยว่าใช้ดีมากนะคะ ปัดแล้วจับฝุ่นดักฝุ่นแล้วซักทำความสะอาดได้ ปัดรถไม่เป็นรอยขีดข่วนด้วย ซักได้แปลว่าต้องทนไม่หลุดง่ายเนาะใช้ได้นานมากบอกอยู่เราใช้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเลยมีเซนส์ถูกว่าใช้ดีมากๆไม้ปัดขนแกะนะคะสำหรับท่านไหนสนใจก็สามารถซื้อที่ช็อปได้ และซีนารีเรานำมาทำเป็นแกะเซตนี้ค่ะ นี่แกะคอโยกค่ะ เป็นเซต DIY หรือว่า Happy Sheep Box นะคะเด็กๆติดเป็นการฝึกสมาธินะคะ และก็มีกาวลาเท็กซ์ให้เป็นขนแกะแท้นะ ตั้งโชว์หน้ารถคุณพ่อขับรถเป็นเพื่อนคุณพ่อได้เวลาขับขี่นะคะ น่ารักมากเซตนี้เราก็มีจำหน่ายด้านนี้ค่ะ เอาละค่ะหมดแล้วเหรอคะคุณครูโอ้ my god จุ๊มมุยถามว่าแกะชอบไหมตัดขนให้ชอบสิคะบ้านเราอากาศร้อนชื้นตัดปุ๊บน้องรู้สึกสบายตัว ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ตัดแล้ว2-3 เดือนขนน้องก็ออกมาใหม่งอกมาใหม่เนาะ6 เดือนเรานำมาตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่หนาวหรอกลางคืนน้องไม่หนาวไม่มีผ้าไหมไม่มีผ้าห่มไหมเนี่ยไม่หนาวนะคะ เพราะว่าแกะเป็นสัตว์ที่มี ไขมันในร่างกายสูงมาก จ้า <laughs> ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ